สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาถ่ายดอกหงอนไก่นะคะ หรือว่าดอกด้ายนะคะ ข้างรั้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดอกหงอนไก่นี่มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนทั่วไปนะคะ ชอบแสงแดดจัดนะคะ แล้วก็ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ควรรดน้ำให้น้อยลงนะคะ ในช่วงที่ต้นออกดอกนะคะ โดยรดที่โคนต้นนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำขังช่อดอก การขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะคะ เมล็ดจะออกเป็นสีดำๆนะคะ เราก็นำเมล็ดมาหว่านนะคะ แล้วก็กลบดินบางๆนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้เพลงประกอบนะคะ เพราะว่าเสียงนกธรรมชาติก็เพราะดีนะคะ พอดีไม่มีเสียงรถเสียงอะไรด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไปวัดก็ได้นะคะ เอาไว้ไปทำบุญนะคะ ชาวบ้านเขาปลูกกันที่ข้างรั้วนะคะ ระวี Channel เห็นสวยก็เลยถ่ายมานะคะ สวยมากๆจริงๆนะคะ ชาวบ้านยังใจดีนะคะ ให้ให้กล้าเล็กๆมาเพาะด้วยนะคะ มาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่เราเราก็รู้จักกันนะคะ ก็เลยเขาก็เลยให้กล้ามานะคะ โดยที่เราไม่ต้องขอเลยนะคะ เราอยู่กันแบบชนบทนะคะ พึ่งพาอาศัยกันนะคะ เขาเห็นระวีไปถ่ายที่หน้าบ้านเขานะคะ ที่ริมรั้วบ้านเขานะคะ แล้วเขาบอกว่าอยากจะได้กล้าไหมมาเอาซี่ก็ให้กล้ามาสองสามต้นนะคะ ระวีก็เลยนำมาปลูกที่บ้านนะคะเวลาเราจะไปทำบุญที่วัดนะคะ เราก็เอาใส่เด็ดดอกแล้วก็เอาใส่กรวยนะคะ เขาแล้วก็ใส่ธูปด้วยนะคะ สวยดีค่ะ เป็นดอกไม้มงคลนะคะ ชาวบ้านก็จะนิยมใช้ไปวัดกันนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ทางบ้านของระวีเรียกว่าดอกด้ายนะคะ แต่ถ้าเรามาเปิดดูที่ Google นี้เขาจะเรียกว่าดอกหงอนไก่นะคะ แต่บางบางที่ก็เรียกว่าดอกด้ายนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ระวีChannel ตลอดนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เป็นดอกไม้ข้างรั้วนะคะ ที่สวยสดงดงามมากจริงๆนะคะ สีสวยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะ อยู่ อยู่ข้างรั้วนะคะ อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆ ไปถ่ายรูปดอกหงอนไก่มาแล้วก็ยังได้กล้ามาด้วยนะคะ ชาวบ้านที่นี่ใจดีมากนะคะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ RvระวีChannel ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ See you again นะคะ ขอบพระคุณค่ะ Thank you very much.